สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปอัปเดตสำหรับสมาชิกที่เรียน Zoom นะครับ ในโปรเจกต์สร้างไฟล์ PDF จาก Google Sheet นะครับโดยไม่ต้องไปสร้างเทมเพลตจาก Word หรือว่าสไลด์นะครับ โดยจะมาอัปเดตโค้ดเมื่อ User กรอกฟอร์มนะครับเมื่อ User กรอกฟอร์มบันทึกข้อมูลเสร็จเนี่ยนะครับเราจะให้ข้อมูลนั้นบันทึกลงใน Google Sheet นะครับ เสร็จแล้วก็จะให้สร้างไฟล์ PDF พอสร้างไฟล์ PDF เสร็จนะครับให้เอาลิงก์มาใส่ในช่อง PDF ด้วยนะครับมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตโค้ดกันครับ อันดับแรกเลยนะครับให้มาที่โค้ดนะครับ index นะครับ คำสั่งนะครับ google.script.run.withSuccessHandler เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ทำการนะครับ คลุมนะครับตั้งแต่ document ตรงนี้นะครับมาจนถึง sword.file ตรงนี้นะครับ ให้ Ctrl X ตัดตรงนี้ออกไปก่อนนะครับตัดตรงนี้ออกไปก่อน จากนั้นบรรทัดที่ 76 นะครับในวงเล็บตรงนี้นะครับให้พิมพ์คำว่า row ลงไปนะครับ เป็นการ return ค่า row นะครับมาจากฝั่ง GS นะครับเรารับค่า row เข้ามานะครับ พอรับค่า row เสร็จแล้วนะครับให้พิมพ์คำสั่งเดียวกันกับตรงนี้เลยนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือ Google นะครับ .script run นะครับแล้วก็ .with success handler เหมือนเดิมเลยนะครับจากนั้นเปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ แล้วก็หลังวงเล็บก็ dot select นะครับ print นะครับก็คือจะไปรันฟังก์ชัน print นะครับที่ฝั่ง GS นะครับ พร้อมกับนะครับในฟังก์ชัน select print นี้นะครับเราก็ส่งค่า row ไปด้วย เรารับ row มาก็ส่ง row ไปต่อนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับในวงเล็บตรงนี้นะครับในวงเล็บหลัง success handler เนี่ยก็พิมพ์วงเล็บขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับตามด้วยเท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า ปีกาเปิดปิด แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter หนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับก็คือตัวที่เราตัดเนี่ยก็วางลงไปตรงนี้ อันนี้คือฝั่ง index นะครับให้มาปรับโค้ดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นฝั่ง GS นะครับ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลลงมา add record ลงมาเนี่ยนะครับ ให้มาเพิ่มคำสั่งนี้ลงไปนะครับ return นะครับ last row บวก1นะครับ return last row บวก1นะครับต่อจาก append row เนี่ยนะครับให้เพิ่มคำว่า return last row บวก1นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มบันทึกครับ แค่นี้เองครับโค้ดที่เรามาปรับนะครับ เพื่อให้สามารถออกไฟล์ PDF แล้วก็เอาลิงก์นะครับมาใส่ ตรงคอลัมน์สุดท้ายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกรอกข้อมูลคนที่3นะครับ ดูว่าข้อมูลมันจะลงไหมนะครับ ก็refresh หน้าจอหนึ่งครั้งครับ สมมติว่าคนที่3นะครับ ชื่อสมพงษ์ก็แล้วกันนะครับ เบอร์โทร อีเมลนะครับ ชื่อเล่นพงษ์วันเดือนปีนะครับใส่เข้าไป กลุ่มเลือด A นะครับเลือกรูปสมพงษ์นะครับ เอารูปนี้นะครับ จากนั้นกด Open นะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ พอกดบันทึกข้อมูลนะครับ ตอนนี้ระบบก็จะทำการนะครับ บันทึกข้อมูลลงชีตนะครับพร้อมกับไปสร้างไฟล์ PDF เรียบร้อยนะครับ พอ Sweet Alert ขึ้นมาเรียบร้อยเรามาเช็คกันที่ชีตครับ มาที่ชีตที่ 2 ครับ ตอนนี้ข้อมูลลงมาแล้วนะครับ นี่คือภาพสมพงษ์ชื่อสมพงษ์ชื่อเล่นพงษ์ ข้อมูลทุกอย่างของสมพงษ์นะครับ ถูกบันทึกลงชีต1เรียบร้อย ไปดูที่ชีต2ครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับชีต2เนี่ยก็จะมีไฟล์ PDF ขึ้นมาให้เราเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราคลิกดูตรงนี้นะครับ ก็จะได้ PDF ของสมพงษ์ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือบันทึกเสร็จก็ได้ไฟล์ PDF พร้อมสร้างลิงก์ให้เรียบร้อยนะครับ สมาชิกที่เรียนซูมในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ไปปรับโค้ดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ code.gs ก็เพิ่มแค่บรรทัดนี้เข้ามา return last row บวก1นะครับ ส่วนฝั่ง index นะครับ ก็ทำตามนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ